มาส่งเครื่องคั้นนะครับ
มันรีดแต่มันรีดแบนเลยนะ มันรีดแบนไปเลยนะ
ส่งเครื่องคั้นที่บ้านหนองนกเขียนนะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ที่หมู่บ้านหนองนกเขียนตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมนะจังหวัดมหาสารคามนะครับ
มันรีดแบนเลย
เอาเปลือกออกให้สะอาดนะคุณแม่น้ำมันไม่ได้กรอง
มันรีดแบนมากเพราะรีดจนรีดคัก รีดคักรีดแน่
เออนะ มีพัก
ไฟก็แรงนะครับไม่ ไฟแรงอยู่ครับไฟแรงอยู่ เพราะว่าลำใหญ่แบบอันนี้มันคั้นได้แสดงว่าไฟพออยู่ครับ
โอ้ย
เอานำมาคั้นนี้ไหมคุณแม่
อันนึกว่ามันจะคั้นลำใหญ่ไม่ได้เพราะว่าไฟที่นี่มัน
อันนี้เราต้องผ่าไหม
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเหรอ
ทำไมแหลมแหลมแหลม
ผ่าดีกว่าครับผ่าดีกว่า ครับ จริงๆอ่ะถ้าไฟบ้านปกติ
มันจะแตกมันจะแตก
ถ้าเป็นไฟที่บ้านปกติอ่ะก็คือใส่ไปได้เลยแต่นี่
มันจะแตก
ลำใหญ่นะคุณแม่
มันเป็นไฟ โซลาร์เซลล์
เราไปไม่ไหว
ถ้าไม่ไหวมันจะถอยกลับเองฮะถ้าไฟไม่พอ
มันแบนมาก รีดคือแบบ
แต่กรณีไฟไม่พอมันจะถอยกลับเองเลย
มันรีดซะจนแบบ มุนอุ้ยปุ้ย
ไม่มีปุยเลย
บ่เหลือเลยหลวงพ่อเอ้ย
ไม่เหลือเลย
บ่เหลือเลย อ้อย ไม่เหลือเลยน้ำ
F5 800 วัตต์ Pro Plus นะครับ
ไปทำปุ๋ย กากมันไปทำปุ๋ยเลยหลวงพ่อ
ถ้ามีสัตว์เลี้ยงสัตว์ก็ได้ครับแต่ต้องให้ตอนที่ว่า มันคั้นมาใหม่ๆเพราะมันยังหอมอยู่ ไอ้เป็ดหมูอะไรเงี้ยฮะไอ้เศษชาน
รุ่นนี้เครื่องเล็กมีไหมรุ่นนี้
แต่
มีเล็กสุดแค่ F4 ครับตอนนี้
กี่บาทอ่ะรุ่นนี้
F4 มัน 22,300 ไอ้รุ่นนี้มัน 25,500 ไอ้ลูกปืนมันเยอะกว่ากันครับมันจะอายุการใช้งานมันจะนานกว่ากัน
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก
ใหญ่กว่านี้ก็มีครับมี F5 F6 F7 F8 F8 นี่เป็นรุ่นอุตสาหกรรม
โอ้แหลกเลย
ครับใหญ่ใน
แหลกเลย
โอ้ยบ่มีน้ำเลยยายทานชิมมึงเนาะมันมีน้ำ
โรงงานเลย
โอ้ยมันเป็นผงเลยคุณแม่แหลกเลย
เลย ฮะ
แห้งเลย
บ่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือน้ำเลย
นะครับก็แห้งดีอยู่ครับแห้งดีอยู่ส่วนน้ำอ้อยก็ขึ้นอยู่กับอ้อยด้วยว่ามีน้ำป้องมันยาวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แห้งไป เป็นปุ๋ยได้เลย
ครับผม
อันนั้นใส่เครื่องนี้คุณแม่ใส่เครื่องนั้น
นะ
ก็ได้น้ำ
ใส่หลวงพ่อบอกเอาใส่
หลวงปู่ใส่เครื่องนี้ใส่เครื่องนั้นครับ
นี่ครับสองลำ อันนี้สองลำน้อยๆนะครับนี่ได้น้ำเกือบ2 ลิตร
เอาน้ำมาใส่
เนี่ยครับ
ยายพาใส่ นะ
เดี๋ยวผมจะส่งที่กองมาให้อีกเพราะว่า ไอ้ที่กองอ่ะมัน ไอ้เครื่องกับที่กอง มาคนละรอบกันเดี๋ยวผมส่งที่กองมาให้เดี๋ยวผมจะเอาที่อยู่ไปวันนี้ ที่กองมันเป็น ที่กอง น้ำอ้อยเบอร์200ไมครอนมันจะละเอียดพอสมควรอยู่
ไอตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนั้นตะแกรงครับอันนี้ตะแกรงกองกากแต่มันจะเป็นที่กองน้ำ
กอง นี้
ที่กองน้ำโดยเฉพาะ
กองน้ำ
อ๋อที่กรองน้ำ
เลย ใช่ครับมีด้ามจับ
มีน้ำจับเป็นอะไรเป็นผ้าหรือเป็นอะไร
พอดีใช่ครับ พอดีของมาไม่ทัน
เป็นผ้าหรือเป็นอะไรตัวนั้นอ่ะ
โอ้ มันเป็นเหมือนยายแก้ว
อ๋อยาแก้ว
ครับเหมือนยายแก้วครับ
ใช้ได้นาน
ใช่ครับ มันไม่ขาดแล้วถ้าไม่เอาไอ้โลหะไปเกาะอันนี้อ้อยน่าจะเป็น
คุณพ่อดูดิ
ดำไต้หวันหรือเปล่า แต่อันเนี้ยคั้นทั้งเปลือกน้ำดำนะครับ
จ้ะ
<laughs> เพราะว่ามัน
ก็มันก็อยู่
มันแบบ
<laughs>
มันแบบไอ้นั่นเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ผุยผงเลยอะ
โอ้
เปลือก
ละเอียดมาก
ไม่ลำมันใหญ่เกินไม่ใช่อะไรนะครับ ลำมันใหญ่แต่ว่า
แต่เครื่องนี้ก็ใส่นะลำแย่นี้ก็ใส่เหมือนกัน
น่ากลัวครับ
ลำใหญ่เหมือนกัน
เครื่องเล็ก
อันเล็กก็ใส่ได้เดี๋ยวมันจะแตกเอง
แต่อันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะแตกเอง
ถึงมันใหญ่แต่ว่ามันผมว่ามันจะเป็นอ้อยควั่น
มันจะแตกเอง
นะเพราะมันป่น
มันจะแตกมันจะแตกเองเวลาไอ้ก้อยอ้อยมันกรอบ
อ๋อเป็น อ๋ออ้อยควั่นครับเป็น
เวลาเราใส่เครื่องนี้มันจะแตกเอง
อ้อยควั่นตัวนี่เพราะมันเป็นผงแล้ว
มันไอ้นั่นมากเลยนะมันรีบซะจนแบบ
ได้ เป็นลิตรอ่ะ
ฮะ อีกลำนึง
ทำไมปอกเปลือกนี่
อีกลำนึงพักก่อนลองปิดก่อน
สีเหมือนน้ำมังคุดแน่เลยผมว่านะ นั่นไงผมว่าแล้วสีเหมือนน้ำมังคุดเลย
มันก็
มันเป็นอ้อยดำ
สีเปลือกเป็นอ้อยดำ
ลองปอกเปลือกเป็นยังไง
เนี่ย
แต่อย่างเงี้ยกินเป็นยาเลยครับ
ยาทั้งห้าเลยอร่อย
ใช่
ใส่เลยโอ้ยล้างก่อน
ต้องกรอง
ไม่ล้างก่อน
ล้างหน่อยล้างหน่อย เอาทั้ง 10เลยเอาทั้ง10เลย
<laughs> จะกิน
เออเอายายฟันเอา
เดี๋ยวนะผมไป จังหวัดชัยภูมิต่อนะครับอำเภอเทพสถิตนะครับต้องไปก่อนให้ถึงก่อนค่ำนะครับตอนนี้น่าจะบ่ายหนึ่งตอนนี้น่าจะบ่ายหนึ่งแล้ว ครับ เดี๋ยว
ลองเอาเปลือกออกมันจะเป็นไง
อ่ะไปล้างหน่อยล้าง
จะ ไม่ทันนะเดี๋ยวจะมืดซะก่อนหน้าหนาว
ล้างก่อนสิของเขา
ฤดูหนาวจะ ตะวันตกดินเร็วนะครับทิศทางองศาโลกกับดวงอาทิตย์
ยายเยอะนะ กินป่ะ
ก็คือเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นมันจะ แสงจะหมดไวนะครับ เดี๋ยวผม
มันรีดแห้งเลยนะ
ก็ฝากด้วยนะครับ F5 800 วัตต์ Pro Plus นะครับ18ลูกปืนนะครับ ก็ 086-315-2145 นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อันนี้แบบ โอ
ดีครับ
้ยหม้อดำ